สวัสดีครับ ผมอุลตร้า โฟร์ตี้ วันนี้ผมมาโลกมนุษย์ ผมจะมาแจกของรางวัลวันนี้มี3ผู้โชคดีอยู่ในมือผมนะครับ ผมจะหาเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ของรางวัล Keyboard Laser นะฮะ คนที่หนึ่งนะครับผมชื่อตามนี้เลยครับ คนที่สองครับ นี่นะครับผม อากาศไม่ค่อยดีแล้ว คนที่สามครับ นี่ครับ ทีนี้ผมจะจับแล้วนะครับ ผมจะหา ผู้โชคดีหนึ่งท่านเท่านั้น ผมใส่แล้วนะฮะ ผมใส่แล้วผมเขย่าผมมองไม่เห็นนะ ผมเขย่านะ ผมจะจับแล้วนะฮะ หนึ่งคนเท่านั้นใครจะได้ ใครจะได้ ใครจะได้ ได้มาแล้ว คุณทวีอะไรเนี่ยแหละนะฮะ คนนี้ได้ของรางวัลเป็นตัว Keyboard Laser จากทาง 40allstore ไปนะครับผม ไม่ไหวแล้ว ผมตามโฟตี้ไปก่อน